เบง อืด ออกมาแล้วเร็วๆอืด เอาเอาเอาออกแล้วเร็ว อืดเออออกแล้ว อืด อืม น้ำแตกแล้วเด้อ น้ำข้ามแตกแล้วเร็วๆเออเอาเร็วเบง เอาเอามาแล้วขาออกมาก่อนเลย ขาออกมาก่อนเลยเร็ว เอาดึงเลยจะดึงช่วยเร็วๆ ขาออกมาอีกจะดึงช่วยเร็วๆ อืมมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกนิดเดียว มาแล้ว อ่า เบง มาแล้วหัวออกมาแล้วเร็วๆเรียบร้อย เรียบร้อยเร็ว เออ ได้แม่เลยวะ ดำปึ๊ดเลยวะ
บอกแล้วตัวดำตัวดำ
เนี่ย ดำโอ้แดงไงออกแดงไง
คือพ่อบอก
คล้ายๆคออยู่ เลียดก่อนนะ
เดินไม่ได้เลยเห็นไหม ตัวน้อยอยู่เลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวมันก็เดินเนาะ
ตัว ทำไมตัวเท่านี้ อือหือ
ให้มันแย่กันดู
ดำเหมือนกันเลย
ออกแดงอยู่ตึง คือคออยู่
เงินเป็นเงินเป็นเงิน ออกมาเลย
ออกมาแล้ว เป็นพูดว่า
ชื่ออะไรดีหนูก็ตั้งดิ
ที่ตุ่น
ตัวนั้นแสงตะวันตัวนี้แสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์
อืมไอแสงอาทิตย์เนี่ยโอ้ยลุ้นก่อนตัวผู้หรือตัวเมีย ผู้หรือเมีย
อาทิตย์
ฮะ ตัวผู้หรือตัวเมีย
เอาผู้หญิงผู้ชายตี
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ตัวผู้หญิง แต่ผู้ชาย
หญิงหรือผู้ชาย
ตีมาผู้หญิง
แต่ผู้หญิงเหมือนกัน
เออผู้หญิงเหมือนกัน
ไหนดูก่อนหญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายห้ามเลยห้ามโอนตน
ตัวนี้ออกลูกกันตอนไหนเนี่ย
ค่าทุนได้แต่ค่ายเร็วดีวะ ทำทุนตัว
นี่ตัวนี้มันน่านุ่มดี อืม ตัวนั้นทำไมน่ารักจัง
เอาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกตัวแล้ว โอ้มาเร็วเลยทีนะ
ตัวนึกว่าหนึ่งตัว
มาอีกแล้ว ลุกแล้ว
เบงเบงเบง
ขยับมานี่ขยับมาขยับมาเร็ว เอา เอาแล้วเบง อึ๊บ อืดออกมาแล้วเร็ว หัวดำเหมือนกันเลย
เอาไปเลย
โอ้ยแดงยิ่งแดงกว่าอีกเนี่ย
เลือด
แดงกว่าเก่าอีก
เฮ้ยมันไม่เก็บแล้วเลือดมันก็ออกมา
สงสัยจะหมดแล้วล่ะ ยังมีสามเลยมันไม่มีนมให้กิน
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอาสองก็พอแล้ว
แต่ว่ามีสามตัว
โอ้ยสุดยอดเลย
ดูดิผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
แดงเลย แดงเหมือนพ่อเลย ลูก
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ลูกไอ้ม้าแดง
มันชื่อว่าอะไรอีก
โอ้
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้นะ
ผู้ชายอีกเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยไม่หมานไม่หมาน ก็ยังดี ได้ค่ายเร็วดิ
อ่ะดีเหมือนกันไอ้ตัวผู้หญิงออกลูกอีก
อืม
ออกลูกอีกก็เลี้ยงไม่ไหวอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมันไหว
ผู้หญิงไหนจะได้ แป๊บเดียวก็ได้ลูกแล้วผู้หญิงอ่ะ
แป๊บเดียวอะไรล่ะ
อย่ามีซ้ำเด้อสงสัยมีอีกนะตุน ห้องอย่างปองๆด้วยนะ
คันมีสามพ่อนั่นคือสี นั่นขนาด
อู้ยหอนสุดยอดเลยบ่ได้ไปได้เลยพ่อมันนะ บ่ออกไปเลย ไว้ขับยาวเลย
โอเคครับสำหรับใครที่สนใจพ่อแม่พันธุ์นะครับ
เยอะมากเลย
ก็สามารถโทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี่ได้เลยนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวไอ้
แล้วก็ติดต่อมายังเฟซบุ๊กได้เลยนะครับ
ดวงตะวันหน่อย
ตาม เฟซบุ๊ก ชื่อนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ